วันนี้จะพาไปไหว้วัดเทวราชกุญชร รับรองปังแน่นอน โอ้โหเพียบ
เมื่อกี้ผมไปคุยกับคนแถวนี้มานะเขาบอกว่าพระในอุโบสถหลังเนี้ยมีอายุเก่าแก่กว่าหลายร้อยปีนะครับ แล้วก็เป็นที่แรกด้วยที่คนมาไหว้ แล้วผมพาไปไหว้ครับตามผมมา
เดินตามไอ้ตีไปเลย พอเข้ามาด้านในจะพบกับพระพุทธเทวราชปฏิมากร หน้าตากว้าง สี่จุดสามห้า เมตร บางมารวิชัย ฝีมือช่างนี่นะ สมัยทวารวดีกันเลย วิเก่าแก่มาก
ศาลาหลังนู้นจะมีพระพุทธรูปนะครับ อายุกว่าหกร้อยปี
ศาลาที่ว่านี่ก็อยู่ตรงข้ามโบสถ์กันเลยนะ พอเข้ามาถึงจะเจอพระพุทธจักรพรรดิหรือองค์ทองนะ องค์เนี่ยขอเรื่องการเงินและก็โชคลาภขอได้เลย สวยตีนี่ก็ขอเหมือนกัน ส่วนห้องข้างๆจะพบกับพระพุทธดาวดึงส์เทวราช หรือเรียกว่าองค์ดำ องค์เนี้ยขอเรื่องการงานขจัดอุปสรรค คนแถวเนี้ยเขาบอกว่าดีนักแลเขา confirm มาเยอะแล้วนะ พอออกมาข้างๆก็เจอกับดอกดาวเรือง ซื้อเลยนะ เอาไปไหว้องค์เทวราชเนรมิตไฮไลท์ของวันนี้เลย วันนี้ผมมาบ่ายนะ ก็รู้อยู่ประเทศไทยอากาศมันร้อน มองซ้ายมองขวาก็เจอนี่พิพิธภัณฑ์สักทองข้างหน้าเนี่ยเราเจอกับพี่อินทรงช้างเอราวัณ อันเนี้ยขอเรื่องสุขภาพนะ พอไหว้เสร็จแล้วเข้ามาด้านในเลย เห็นประตูอย่างนี้ข้างในแอร์เย็นแน่นอน พอเข้ามาด้านในแอร์เย็นสมใจแล้วก็จะเจอกับพี่ท่านนี้ พี่ท่านเนี้ยท่านเป็นไกด์ประจำที่นี่เขาเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยเป็นอาคารทรงปัญญาแบบประยุกต์มีสองชั้น เสาที่เนี่ยเป็นเสาสักทองอายุกว่า สี่ร้อย ปีเลยครับคุณ
ว้าว เข้มๆเนี่ยคือจะเป็นฤดูกาลที่แข็งแรงอุดมสมบูรณ์ ถ้าเป็นแห้งๆอย่างเงี้ยปีนั้นน่ะก็จะแห้งแล้งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมไม่ได้มีความรู้เลยทางนี้
พอขึ้นมาชั้นสองจะเป็นหุ่นขี้ผึ้งของเกจิอาจารย์ดังๆทั่วประเทศไทยเลยนะ
คนที่นี่คือ หุ่นขี้ผึ้งเกจิอาจารย์เยอะมากเลยนะ รวมเอาไว้รวมแต่ละท่านเอาไว้ที่นี่เลยนะครับผมก็ถ้าใครมาก็แนะนำมาไหว้ที่นี่ด้วยนะครับ ก็จะดีมากๆเลย เยอะมากจริง
อุ้ยทำไมผมคุ้นพี่คนนี้จัง และแล้วก็ถึงไฮไลท์ของวันนี้ นั่นคือการไหว้องค์เทวราชเนรมิต อุ้ย ผมคิดว่ากางเกงพี่เขาคงเห็น
วิธีการไหว้นะครับคือว่าให้เอาธนบัตรนะครับมาสองใบใบแรกเนี่ยสอดไว้ที่มือท่านครับอีกใบหนึ่งไว้ที่เรา จากนั้นเนี่ยธนบัตรที่อยู่ในมือท่านเนี่ยก็เอาไว้ ในกล่อง บริจาคนะครับ ก็อีกอันหนึ่งก็มาสแตมป์ ตรงนี้นะครับ เก็บไปบูชาเป็นมงคลชีวิตนะครับ วิธีการไหว้ก็มีเท่านี้ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับการไหว้วัด นี้นะครับ วัดเทวราชกุญชรนะครับ ส่วน ครั้งต่อไปจะไปที่วัดไหนก็รบกวนตามผมมานะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับแดด ดีๆแบบนี้ บ๊ายบายครับ